เมนูทำบุญของแม่อ้อยเช้านี้นะคะ นั่นก็คือยำปลาทูมันนะคะ ปลาทูแม่อ้อยใช้หนึ่งตัวค่ะ นี่นะคะนำไปทอดแล้วก็แกะเอาเฉพาะเนื้อนะคะ หนังไม่เอาค่ะ ทำกันง่ายๆนะคะ เครื่องยำเราก็จะมีตะไคร้ ตะไคร้สี่หัวนะคะ ใบมะกรูดห้าใบ พริกขี้หนูยี่สิบเม็ดนะคะ แล้วก็หอมแดงห้าหัวนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นมะนาวแล้วก็สะระแหน่สำหรับโรยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำปลา มีน้ำตาลนะคะ เรามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่อ้อยใส่ น้ำปลาตามด้วยน้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มใส่ผักกันเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ขาดเปรี้ยวนิดนึงค่ะ มะนาวเข้าไปนะคะ รสชาตินี้เราสามารถปรุงได้ตามชอบนะคะ ว่าเราชอบรสไหนนะคะ เราจะใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เองก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ สะระแหน่แม่อ้อยปลูกไว้หลังบ้านนะคะ โรยด้วยสะระแหน่ค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยพริกจินดานะคะ หั่นแบบเฉียงๆนะคะ เท่านี้เองเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขา แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ